สวัสดีครับอิสานบ้านสาวเฉิ่มครับผมเบ้าดำครับพี่น้อง วันนี้จะมานำเสนอเมนูแซ่บๆครับนี่พี่น้อง พี่น้องว่าไงครับหน่อไม้ส้มครับ วันนี้เขาจะมาผัดกะเพราหน่อไม้ส้มกันนะครับ นี่ สาวเฉิ่มขึ้นอยากท่านนางบอกว่าลองโชว์ฝีมือกินจากบะเทือนในหน้าท่านแซ่บๆครับนี่ ตามเครื่องเรียบร้อยแล้วก็ใส่หมูก็มีกะเพราทั้งนี้นะครับนี่ หน่อไม้ส้มห่อขาวครับพี่น้องไปครับ ไปเบิ่งกันเลยครับว่าเฮ็ดจังไดแน่ครับ มาครับหม้อฮ้อนแล้วก็ใส่น้ำมันหน่อยนึงครับ มาครับยังมันร้อนได้เต็มที่เอาใส่นี่นะครับ กระเทียมกับพริกครับที่เอาโขลกไปครับพี่น้องลงไป หอมแล้วครับเดี๋ยวคั่วอีกเบื้องกันนะครับ เครื่องสุกเราก็ใส่หมูลงไปครับ คั่วไปเรื่อยๆจนน้ำหอมจนสุกหมดนะครับ วันนี้เสนอกะเพราหน่อไม้ส้มครับ หอมนะครับพี่น้อง เดี๋ยวคั่วจะเบิกกันนะครับ มาครับพี่น้องเครื่องได้เต็มที่แล้วครับ หอมนะครับก็ใส่ซีอิ๊วลงไปหน่อยนึงครับ น้ำตาลนี่ครับ คั่วแบบบ้านๆครับ นิดนึง สดหอยครับ รสดีครับ พอครับสำนี้ครับ มาครับคนละมือ อืมสำนี้ก็หอมนะครับ ไปครับวันนี้ไปใส่หน่อไม้ส้มกันครับ นี่พี่น้องหน่อไม้ส้มใหม่ๆแล้วครับเนี่ยเรียบร้อยครับ หนึ่งขวดครับ เขาก็เปิดก่อนสิครับ ปาดเลยใหม่ๆครับ ใส่สองขวดครับวันนี้ อืม เร่งไฟขึ้นครับวันนี้ เดี๋ยวขัวไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องแซ่บๆครับวันนี้ อันนี้มากหวานหน่อยนึงครับ เติมไปแล้วครับน้ำตาล อันนี้รอบที่สองครับมักออกหวานๆจังหน่อยเพราะแซ่บ ใส่กะเพราลงไปครับ อืม ผัดกะเพราหน่อไม้ส้มเรียบร้อยนะครับ อืม อืมเป็นแซ่บพี่น้องไปครับวันนี้ ไปเสิร์ฟเมนูกันครับ พร้อมเสิร์ฟครับพี่น้องนี่ครับ จานแรกครับผม อันนี้จานที่สองครับทอดไข่ใส่ส้มปลาตอง มาครับอีกเมนูครับพี่น้องนี่ครับ ตำแซ่บๆครับ ตำปลาหมึกครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อง นายอุดามเฮ็ดแนวอยู่แนวกินให้สาวเฉิ่มกินอีกแล้วเด้อค่ะมื้อนี้พลังงานหมดค่ะ สลบไปเลยแม่นบ่เธอ
ลงไปเลยครับ
<laughs> สลบไปเลยค่ะพลังงานหมดเนาะเฮ็ดงานไปแล้วมันก็วืบวาบวืบวาบโทรศัพท์ก็ซอยได้อยู่ค่ะบางทีสาวเฉิ่มตอบข้อความพี่น้องไปเห็นแบบอ่านงงๆสิกะอันนั้นแน่เด้อค่ะเพราะว่าบางทีสาวเฉิ่มวืบวืบวาบวาบไปนะแบบมือก็เฮ็ดงานแต่ว่าอันร่างกายเฮาก็สิหลับบัดเนี่ยค่ะก็เลยอันบางทีก็พิมพ์กอไก่ขอไข่งองูไปหาพี่น้อง <laughs> ต้องขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
มันเมื่อยแห้งครับ
รู้ว่าเมื่อยเด้อพี่น้องรู้ว่าเมื่อยรู้ว่าหยังอยู่แต่ว่าใจมันน่ะสู้สู้ บางทีก็สงสารเจ้าของ แต่คันอยู่บ้านละลากะ อยู่บ่เป็นมันเนี่ย มันเป็นโรคติดค่ะมาพี่น้องมากินข้าวค่ะมีเมนูอันสามเมนูเนาะเธอเนาะมื้อเนี่ย
แม่นครับ
อันนี้ก็จะเป็นผัดกะเพราหน่อไม้ส้มค่ะหน่อไม้ไหม้แซ่บๆพี่น้องนำมาผัดกะเพราใส่หมูสามชั้นยังแซ่บเด้อค่ะ ตำปลาหมึกทอดไข่ใส่ส้มค่ะมาค่ะ มาเด้อค่ะมากินข้าวกินน้ำนำกันมาเนี่ยพี่น้อง แต่ละมื้อค่ะ นี่ มื้อนี้สาวเฉิ่มก็บ่ได้ไปแค่ยกสะดุ้งเด้อลืมบอกว่าลืมบอกพี่น้องฟัง
นี่ครับ
ไปหาเห็ดปวกมื้อมื้อ ได้เห็ดปวกสองดอกไปตั้งหลายโคก มาหมานคือเพิ่น มาเบี้ยวก็ยังหมานอยู่ค่ะ อืม เธอได้ล้างบ่ล่ะหน่อไม้ส้ม
บ่
อ๋อ
ไม่ไม่เนี่ยไปเลย
หน่อไม้ส้ม คันเอามาผัดน่ะล้างก่อน มันจะแซ่บ ว่านี่มันเป็นหน่อไม้ใหม่ก็ไคอยู่ค่ะ
ไม่ไม่
จะได้เฮ็ดใส่กระปุกไว้กินเนาะ ใส่นี่ไว้บ่ไหวดอกเฮาปาก เฮากินดู ใส่ถังไว้คือปีที่แล้วเนาะ รอบนี้แม่เฮ็ดก็น่าจะได้ร้อยกว่าขวดอยู่ เมื่อรอบนี้เราก็ไปหาใหม่พุ่นล่ะเด้อค่ะ พี่น้องก็สาสามารถสั่งซื้อได้อยู่ค่ะ ราคาเก่าเด้อค่ะบ่ได้ขึ้นราคาพี่น้อง หน่อไม้อึดลงแต่ว่าก็เท่าเก่า แต่เฮือนก็สี่ห้าสอบเนาะ ผัดหน่อไม้ส้มใส่อั่นมาผัดกะเพราใส่หมูสามชั้น เคยกินนำอั่น ไอ้ตั้งเฮ็ดตะกี้ อืม แซ่บพี่น้อง อืม มอนคอดี น้ำไม่สมเป็นอย่างบุ อืม แล้วก็หิวข้าว ปาดดีๆแล้วน้ำมาล้างก้อนพี่น้อง น้ำไม่สมเนี่ยมาผัดนะ เอาน้ำซาวเอาน้ำเพิ่นออกดีๆ
มีใหม่ไหมเลย
อืม ว่าประเดี๋ยวพี่น้องมันซื้อไป เพิ่นไปเฮ็ดซะดอก ไม่ต้องย่านผสมหรอกล่ะพี่น้อง สูตรของแม่น่ะ สามมื้อคือสมแล้วเนาะ
จมแล้ว
แล้วก็ไม่ต้องย่านว่าโดนไปมันสิสมเปลี่ยนไปหลายแล้วค่ะ คนในหมู่บ้านน่ะบางที่น่ะ ยายไปมาถามมันนี้พี่น้อง เพราะว่าว่าแพงสูตรเนาะค่ะ เห็นมันให้ขายน่ะ สีแหล่ๆเนาะเฮ้ยน่ะ
อืม เจ้าของได้ขายดิ
อืม บ่อยากบอกสูตรแล้วก็เอาไปเฮ็ดขายคือจังเจ้าขายนั่นล่ะ แต่ว่าคันจะไปบอกเพิ่นเลยก็ ย่านเพิ่นว่า อันนี้นะขาวจั๊วะพุ่นนี่งามงามแห้งโดนแห้งขาวพี่น้อง ยิ่งนานก็ยิ่งขาว อืมจิกหน่อยกันนะ
อืม
แซ่บหลายเธออีกบ้า
บ่พอแล้ว
<laughs> อืม
แซ่บยัง
แซ่บแหง ข้างนอกไม่สมแซ่บด้วย ยังแมลงแม่หุงเข่าไงค่ะ แม่เราอยากสวนให้กินข้าวสวยกำกับให้พ่อน้ำ แล้วก็เลยรณรงค์ให้กิน อยากให้แซ่บก็คือใส่หมูสามชั้นเด้อค่ะพี่น้อง เนื้อหมูนี่ยังบ้าใดเด้อ หมูสามชั้นมันมันอ่ะ กินข้าวแล้วแล้วเสริมกำไรหัวหน้ำก็ไปเลาะหาเห็ดเด้อค่ะหมดมือมื้อนี้ก็เลย
อืม
บ่ได้หายหาแม่เบิ่ง เพราะว่าเพิ่นยังบ่ออก
ทัดจังแม่
เพิ่นยังบ่ออก บางทีมันออกบอกน้องไปเบิ่ง น้องไปเบิ่งออกอีหลี ได้แปดขีดเนาะ
บ่ทันเพิ่นอีกเนี่ย
บ่ทันเพิ่น ผัดก็ผัดกะเพรานั่นแหละ แต่ว่าอย่าหลงไปใส่พริกหลายค่ะ เพราะว่าพริกกับหน่อไม้มันตัดกันเนี่ย อืม ครับ อืม มาแล้วพี่น้อง ไข่เจียวกับแซ่บแซ่บ
ให้สมได้ไหม อืมเบิดแต่มึงยัง
แซ่บเลย
แซ่บปะ รุ่นเว้าไปได้ปะ
ครับ อืม
เบียง
รีบไปทำมันบาปแล้ว
โอ้ย เบิ่งเนี่ย ยากมากมาแซ่บ กินแล้วอาบน้ำไปนอน รุ่นสลบ
อืม ลืมไปเก็บแมงมาไว้
เมื่อเก็บแบบบ่บ่บินเพราะฉันใช้พลาสติกแหละ ลูกค้าสั่งเลยดิ
อืม แมงเขาก็เฮ็ดไปขายบ่แพงเพิ่นก็ มักพร้อมเพราะว่าแมงขี้เต่าก็หากินยากเลยพี่น้อง เอาละเด้อบัดนี้ค่ะอิ่มแล้วพี่น้องค่ะจังได๋ก็ฝากเป็นกำลังใจให้นายดำแล้วก็สาวเฉิ่มนำเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ เพิ่นก็เป็นฝ่ายที่เฮ็ดแนวอยู่ในกินให้สาวเฉิ่มกินเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สาวเฉิ่มฮักพี่น้องเด้อค่ะ